สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pranee Rutmuang B หกสี่สองสามสี่เจ็ดหกค่ะ Unit Operation นะคะ คือการกระบวนการบำบัดน้ำเสียทางกายภาพค่ะ ส่วน Unit Process นะคะ คือกระบวนการบำบัดน้ำเสียทางเอ่อเคมีค่ะ หรือว่าชีวภาพนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Unit Operation นะคะ ก็จะมีการตกตะกอนทางกายภาพนะคะ หรือว่าการลอย หรือว่าการกรองที่เป็นชั้นๆนะคะ ก็จะเป็นกรวดที่กรองรองเป็นชั้น ส่วน Unit Process ก็จะมีพวกรวมตะกอนการทำเป็นก้อน การดูดซับคาร์บอน ion exchange แยกเป็นประจุนะคะ เป็นพวกเรซินหรือว่าฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนนะคะ อันนี้เป็นตะกอนเร่ง อันนี้คือการปล่อยให้น้ำหยดผ่านการกรองค่ะ แล้วก็การย่อยโดยใช้คาร์บอนไดออกไซด์เอ้ยโดยใช้ออกซิเจนกับไม่ใช้ออกซิเจนค่ะ พวกตัวอย่างของในบ้านเรานะคะ พวกที่เป็น anaerobic digestion ก็จะเป็นพวกบ่อเกิดนะคะ บ่อส้วม ประมาณนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคำศัพท์ต่างๆนะคะ เช่นตัว C ก็คือ primary sedimentation ค่ะ การตกตะกอนอะไรประมาณนั้นค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างโรงประปาของกรองทรายเร็วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นโรงประปาแบบบำบัดความกระด้างด้วยปูนขาวนะคะ โซดาแอช <coughs> อันนี้เป็นระบบกรองเร็วค่ะ นี่จะเป็นตัว bar rack ก็ tailing screen อันนี้จะเป็นการ mix นะคะ แล้วพอ mix เสร็จก็จะเป็นเอ่อการรวมตะกอนค่ะ รวมตะกอนก็แล้วเสร็จแล้วก็จะแยกตะกอนหนักออกจากน้ำนะคะ ขั้นตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกตะกอนเล็กๆที่มันไม่ตกตะกอนนะคะ อันนี้เป็นการฆ่าเชื้อโดยการใส่คลอรีน คลอรีน solution นะคะ ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ ถังเก็บน้ำนะคะสำหรับรอปั๊มไปให้ชุมชนใช้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนตรงนี้นะคะ จะมีการเวียนสลัด กับเข้าบำบัดใหม่ค่ะ <coughs> นี่เป็น rapid sand กับ slow sand filtration นะคะความแตกต่าง rapid slow กรองช้าก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันค่ะ <coughs> นี่เป็น lime soda softening นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัว barrack ตรงนี้จะเป็น tailing screen ใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ทำการ mix ค่ะ แล้วก็ใส่โซเดียมคาร์บอเนตทำการ mix อีกรอบ แล้วก็เป็นการรวมตะกอนให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีตะกอนหนักที่ตกลงมาค่ะ ส่วนนี้เป็นการ recarbonation นะคะ recarbonate เป็นการเวียนตะกอนเหมือนเดิม อันนี้ตรงนี้จะเป็นการเร่งให้ตะกอนตกเร็วขึ้นนะคะ โดยอาศัยหลักของการเหวี่ยงค่ะ